วันนี้ เรามาชวนกันไหว้พระที่วัดหงษ์ทองชื่อว่าวัดหงษ์ทองอยู่ บางปะกง ฉะเชิงเทรา ด้านนอกไม่ต้องถ่าย อันนี้พระเจดีย์ตรงนี้เป็นโบสถ์นะตรงนี้เขาเรียกเป็นโบสถ์ ข้างบนและชั้นบนสุดมันมีประมาณสามชั้นชั้นบนสุดเป็น องค์พระปฐมเจดีย์ไม่ใช่สิเป็นพระเจดีย์
เป็นที่เก็บพระธาตุอยู่ข้างในในองค์เจดีย์นี้มีพระธาตุอยู่ข้างใน
ด้านนอกก่อน มานี่ เดี๋ยว อันนี้รอบนอกก่อนรอบนอกนี่จะเป็นรอบนอกของโบสถ์ จะเป็นที่อะไรนะ เป็นทะเลอ่ะ มีปลาตรงปลาตีน แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้น้ำมันแห้งหน่อยถ้าน้ำมีน้ำก็มี น้ำออก อันนี้รอบๆ พระเจดีย์ แล้วก็ข้างในจะมี พระธาตุ ถึงเวลาเราจะพูดก็ไม่ได้พูด บรรยากาศรอบนอก บรรยากาศรอบนอกถ้ามีน้ำอ่ะสวยกว่านี้อีกด้านนอกจะเป็นโบสถ์อยู่กลางน้ำแต่ว่าน้ำมันแห้ง ต้องมาช่วง ด้านในจะเป็นพระธาตุ บรรจุพระธาตุเราพูดอย่างเดียว องค์พระธาตุของพระพุทธเจ้า แล้วก็ภายในโบสถ์จะเป็นรูปวาด เรา ข้างใน นี่ที่บรรจุพระธาตุรอบรอบรอบ นี่ด้านนอกแล้วมี พุทธรูปเล็กๆก็ไม่มี รูปใหญ่ก็ไม่มี ติดแม่น้ำ
เสร็จยังไง
นี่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  ดูบรรยากาศ เรือ ไปเดี๋ยวลงไปชั้นข้างล่าง อันนี้เป็นโบสถ์ชั้นล่าง ไม่ต้องถ่ายเราเธอถ่ายรอบๆเลยของพี่ต้องถ่าย ดูบรรยากาศรอบๆ แล้วดูทาง อันนี้ชั้นสอง ชั้นสองจะมีรูป พระแก้วมรกตรูป นี่
เพลงถ่ายเรายังไม่ไหว้พระแก้วมรกตเลย
ยายจะเข้ากล้องมีรูปพระแก้วมรกต พระแก้วรูป พระแก้วมรกต นี่สวยมาก นี่รูปพระแก้วมรกต สวยงามมาก ตามฝาผนังก็จะเป็นรูป พระมหากษัตริย์ อันนี้ชั้นสอง ฝาผนัง จะเป็นรูปของ พระมหากษัตริย์ต่างๆ สมัยสุโขทัย พ่อขุนรามคำแหง รูปนี้เป็นสมัยกรุงศรีสมเด็จพระนเรศวรมหาราช รูปนี้จะเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่ง นี่เป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่ารัชกาลที่สอง นี่จะเป็นรัชกาลที่สามสมเด็จที่สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
รอบนี้เลยอะ คนดูก็น่าเบื่อ
อันนี้ อันนี้ พระเจ้าอยู่หัวของเรา แล้วเราก็ เราก็จะไปลงชั้นหนึ่ง
ไกลอ่ะ จะรูดมาไม่ได้เลย อะไร
ชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งจะเป็นบรรยากาศของ นี่ โบสถ์ชั้นหนึ่งนะคะ นี่ก็ องค์พระประธานคือพระพุทธชินราช พระพุทธชินราช
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปูไปไหนแล้วอ่ะ
เราลากันด้วยนี้แล้วนะคะ บ๊ายบายครับ